สวัสดีครับพี่น้อง มากินข้าวนำกันอีกแล้วครับข้าวเช้า ข้าวเช้ากินข้าวกับป่นคือเก่าครับอันนี้ป่น มื้อนี้กินป่นปลาทู มื้อนี้กินป่นปลาทูครับปลาทูปลาทู มาแต่สวนบางหัน จนสิเที่ยงแล้วพี่น้องมากินข้าวเช้าก่อน คนอีหยังจังได้มันกระดอกกระเดี่ย ออกไปสวนมาแล้วก็สิกินข้าวแล้วก็สิไปเฮ็ดงานต่อครับเลิกงานสี่ทุ่ม ตื่นหกโมงเช้า ออกไปสวนไปหน้าคือเก่า มันกระดอกกระเดี่ยคนก็ได้จักคนอีหยัง เมาแล้วก็ยัด ตกแล้ว ก่อนสิกินข้าวก็กินกระเทียมคือเก่าแหละครับพี่น้องนี่ขาดบ่ได้กระเทียม กระเทียม กินกีบใหญ่ไปเลยครับพี่น้องกินกินแล้วสิเฮ็ดให้ร่างกายแข็งแรงลองเบิ่งเด้อ ชุ่มคอ ติ๊กเขากับติ๊กใหญ่คือเก่าเหรอพี่น้อง กินฮอดมื้อเช้าก็เบิดกองเขากองนี่ กินได้ฮอดสามบานพุ่น คุยเอาให้มันเบิด บักพริกกับบักพริกใส่น้ำบักต้มเผ็ด สิบอกให้ฟังครับเมื่อคืนฝนตกแห้งแห้ง ออกไปสวนบางหัน เป็นแต่ดีใจน้ำคาตะไคร่คักแน่ พากันได้กินน้ำเมื่อคืนไว้
อืม
กอตะไคร่กับข่าเนี่ย งามฮอดแอว สูงคัก
เราไม่เสียไม่เห็น
อันหัวตะไคร่ก็ซ้ำแขน นอคากับซ้ำแขนคือกันพี่น้องไปเบิ่งมามื้อเช้า งามคัก
บ่ตายแล้วที่ข้างล่างตาย
อืม
แล้วมันสิตายแต่เอาเงินขี้งัวเจ้าคือจะใต้ใหญ่อย่างนี้แบบนี้ นั่นล่ะว่าใส่หนู
จะตัวหมา ดึงออก
หนูก็ใส่กอผ้าเทียกับไข่เทียหลาย
มื้อแลงตกมาอีกหน้าฝนเนาะมันสิได้งามกว่าเก่าอีก ผักกระแยงผักกระแยงนี่กับป่นปลากระแซ่บ ผักกระแยงกินกับป่นปลากระแซ่บนี่นี่นี่ ลงไปเบิ่งอัน หน่อไม้ เกิดหลายอยู่
มันก็คือบ่มีไปตัดหมูโต
ผู้ใดเบิ่งคลิปมื้อเช้าก็สิเห็นครับหน่อไม้หน่อบ่แม่นใหญ่กว่าแขน หน่อเดียวนอหน่อละกิโลกว่าพุ่นน่ะ ผมถ่ายคลิปมื้อเช้าเนี่ย อาทิตย์หน้าจะได้ไปตัดหน่อ หน่อหยังก็เออหน่อไม้ไผ่หน่อไผ่หน่อไม้มาได้ เว้าโตดพี่น้อง
ว่ากันเต้นยืนเบิ่ง
หึ
ว่ากัน ว่ากันเต้นยืนเบิ่งเงียบ
เอา
ไอ้น่า เรียกคนหาปลาเลย
สำหรับคนผู้นี้ครับ กินง่ายอยู่ง่าย ป่นถ้วยเดียวกับผัก กับข้าวเหนียว กินคาบเดียวอยู่ได้เบิดมื้อพี่น้อง เป็นเตาพันไว้อยู่เด้ ผักกระแยงก็แซ่บผักกระแยง เห็ดเป๊ะๆแล้วก็คุยพี่น้องจะได้เต็ม เต็มเบิดถ้วยเด้อ ขวดไป ขวดไป แซ่บจนได้ยกสดพี่น้องเอ๋ย อิ่มแล้ว จำเนี่ยครับคลิปหน้าพอกันไหมครับผม